ทางคุณพ่อก็พอดีก็เสียเนาะท่านก็เสียไปเราก็เรียกว่าก็เข้ามาสานต่อธุรกิจแต่เนื่องจากว่าก็ เราก็เหมือนว่าคุกกี้อยู่แล้วเนาะทำให้การเข้ามาในธุรกิจเนี้ยก็จะไปได้ค่อนข้างเร็วนิดนึง เริ่มต้นจากสมัยของกงก่อนนะครับที่เป็นโรงกลึงนะชื่ออู่กิจเฮงการช่างนะครับผม เมื่อก่อนก็คือจะรับ กลึงทำงานนะครับผมเกี่ยวกับงานเหล็กงานกลึงต่างๆรวมถึงการ สร้างโรงสีนะครับผมการที่ผมเข้ามา สืบต่อธุรกิจเป็นรุ่นที่2นี้นะครับผม จริงๆในธุรกิจนี้ผมก็เรียกว่าเราก็คุกคีมาตั้งแต่เด็กนะครับผมตั้งแต่สมัย ประถมอะไรก็ได้มีการมาช่วยหยิบ ขันน็อตหยิบน็อตอะไรอะไรเงี้ยในเรื่องของการขายเนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่ว่า เรียกว่า ซื่อสัตย์ชัดเจนสินค้าไหนดีไม่ดีเนี่ยก็จะบอกตรงๆให้ลูกค้าว่าตัวนี้เป็นยังไงตัวนี้เป็นยังไงเนี่ยเราก็ซึมซับตรงนี้มาว่าการค้าก็ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับผมฟังงานแล้วก็ซึมซับมาเรื่อยๆเรื่องของการลงมือทำต่างๆเราต้องลงมือทำด้วยตัวเองแล้วก็ ทำแล้วประโยคนึงก็คือทำมากรู้มากอันนี้เป็นประโยคที่จริงครับผม ถ้าเราทำมากเนี่ยเราก็จะรู้มากนะครับผมในเรื่องของธุรกิจพวกนี้คือต้องลงมือทำ